ก็เรียก ได้ว่าเป็นรองเท้าที่เทคโนโลยีเยอะที่สุดของ
Beautiful one.
Nike ณตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ Aribootroom เราจะยกสองโลกฟุตบอลไว้ที่หน้าจอคุณครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษทั้งสองท่านนะครับ เรียกได้ว่าเป็นความปลาบปลื้มในชีวิตผมเลย แล้วก็ในรายการ Aribootroom เลยนะครับ ขอต้อนรับ 2 นักเตะชื่อดังนะครับ ตังสารัชอยู่เดนและชาริลชัปปุยครับ
สวัสดีครับผมสารัชอยู่เย็นครับผม
แล้วก็
สวัสดีครับผมชาริล ชัปปุยนะครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ซึ่ง 2 คนนี้วันนี้ที่มาเนี่ยต้องไม่มีอะไรที่ธรรมดาหรือว่าเหมือนกับเทปอื่นๆแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูVTR กันครับว่าเจ้าอาวุธคู่ใจใหม่ของสองคนนี้เป็นยังไงไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนี่เอาตัวเป็นๆไปถือกันก่อนเลยคนละข้าง
นะครับ
นี่คือรองเท้าตัวใหม่ครับ เรียกว่า Phantom Venom Game Over ก็ต้องบอกว่าเจ้ารองเท้าตัวนี้ไม่ได้ใหม่อย่างเดียวเทคโนโลยีเนี่ยเขามีเยอะมาก
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราเห็นด้านข้างนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
Flywire ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยรองเท้าของ Nike เนี่ย เขาใช้ Flywire แต่พอเป็นเส้นใหญ่ แล้วมันเห็นชัดแล้วก็มันมีเขาแล้วมันช่วยในการกระชับเท้า แล้วก็มีเทคโนโลยี Flyknit นี่ตรงนี้
ไฟนิด ใช่
นะครับเป็นไงบ้างต่างกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าด้าน upper ข้างบนเนี่ยมีประมาณ 3-4 จุดเลยนะ
หลายอย่างใช่ครับผมว่ามันก็วิวัฒนาการมันก็เริ่มแบบเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเยอะอะไรเงี้ยในตัวรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ย
ใช่หลายอย่างเลย ครับ
มันสามารถแบบ ผสมผสานนวัตกรรมใหม่ๆได้แบบ หลายหลายอย่างเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ดูชุดพื้นใหม่เนี่ยอันนี้เรียกว่า Hyper Reactive ซึ่งชุดพื้นเนี่ยถ้าดูจริงๆคือเขาจะช่วยในการเปลี่ยนทิศทางด้วยความรวดเร็วสำหรับกองกลางอย่างทั้งสองคนแล้วชาลิวคิดว่ามันชุดพื้นแบบนี้จะช่วยเราได้บ้าง
อ่า
ก็ I think to control the game, to control the pace of the game, so it's like really good for us as midfielder, and yeah, like passing control and everything, change the rhythm, change, because as midfielder you have to see everything like 360 degrees, so they make really nice, and the technology goes really fast, and the shoes change a lot, so
ครับ ก็เรียก ได้ว่าเป็นรองเท้าที่เทคโนโลยีเยอะที่สุดของ
beautiful one.
Nike ณตอนนี้เลยนะครับ เมื่อเช้าหลังจากที่ได้ไปลองเป็นยังไงบ้างครั้งแรก
สำหรับตัวผมอะผมว่ามันกระชับกว่ารุ่นก่อนที่เราใส่มาอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
คือเหมือนทรงมันเรียวขึ้นด้วยครับมันก็ทำให้แบบ
ครับ
สวยขึ้นเวลาใส่ในสนามเลย
แล้วสำหรับชาริลครับ
For me, also it's more tight, but in the same way also very comfortable, and also I think super light.
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเจ้ารองเท้า Phantom Venom Game Over เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากตั้งแต่ T90 เลยนะ หรือว่า Hyper Venom ที่ชาริลใส่อยู่แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างด้วยตรงชุดพื้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยทาง Nike เนี่ยออกแบบมาให้ ช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม
เขาจะมีการฉีด TPU เพื่ออะไรเพราะว่าเท้าเราช่วงอุ้งเท้าเนี่ยคนเรามันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ตื้นลึกหนาบานไม่เท่ากันก็มาช่วยลดอาการปวด
ไม่เท่ากัน
แล้วก็มาทำให้การยืดหยุ่นในการใช้งานบนสนามเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้มากขึ้น แล้วก็รวดเร็วเพื่อ
อืม
แย่งชิงความได้เปรียบด้วยท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะให้ตังพูดอะไรหน่อยเกี่ยวกับเจ้า Phantom Venom Game Over ตัวนี้
ครับ ใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้ครับยิ่งโดยเฉพาะที่เป็นนักกีฬาแล้วก็ เล่นตำแหน่งกองกลางหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็ผมก็แนะนำเพราะว่ามันเวลาเราเล่นในสนามเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรา
ครับ
มีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นในการส่งบอลยิงบอลอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะ
ครับ
ครบเครื่องสำหรับตำแหน่งกองกลางส่วนในตำแหน่งอื่นผมว่าก็สามารถ ลองสวมใส่ได้เพราะว่ามันอาจจะเข้ากับรูปเท้าของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ครับ ชาริลครับ
Yeah, I choose this one because it's fit my position
ครับ
as a midfielder, and who else want to wear nice shoes who is modern, high technology, and very comfortable. I think this one is the right one to control the game, and also passing is very important and shooting, so this one should be it.
สำหรับแฟนๆนะครับ คนไหนที่อยากจะครอบครองหรืออยากจะมีเจ้า Phantom Venom Game Over ตัวนี้ไว้สวมใส่ก็ ที่ร้าน Ari Football นะครับ ทุกสาขาแล้วก็ที่ arifootballstore.com ด้วยนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราถ่ายทำนะครับ ชาริลก็เอารองเท้าเจ้า Phantom Venom Game Over เนี่ยมาให้ทางร้านเลเซอร์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยงามไงแล้วมาลองถามเขานิดหน่อยว่า ความหมายที่เขาเลเซอร์แล้วเป็นไงครับ ของรองเท้าหน่อยครับ นี่ สวยมากดูนี่ ข้างเท้าด้านนอกนี่มีโลโก้เป็นอันนี้คือ what does it mean ครับชาริล
This is a logo I created with my best friend, and we are planning. It's still not official. It takes a little bit more time,
ครับ
but I hope everyone is looking forward for 2019.
นี่ก็แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น CC 23นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนี่มีข้างเท้าด้านในด้วยก็
ใช่ใช่
อันนี้อะไร
อันนี้อะไร
แฟนครับแฟนครับ
อ๋อ
อ๋อแฟนอ๋อ
อ๋อชอบแกล้งนะ
very good very good
<laughs> หน้าไม่ very good เลย ก็เนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราเคยเห็นเนี่ย ก็เราก็จะปักแค่บริเวณข้างเท้าด้านนอกอย่างเดียวตรงนี้แต่พอเป็นการเลเซอร์เนี่ยก็สามารถยิงได้ที่ข้างเท้าด้านในด้วย หรือว่าตรงช่วงข้อเท้าที่เครื่องจักร เข้าไม่ถึงนี่นี่ลารายการ ในวันนี้นะครับ ไปด้วยการปิดรายการของทั้งสองคนนี้นะครับ เดี๋ยวตังพูดว่า รายการ Aribootroom
อ่า
แล้วก็ชาริลพูดว่าเราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอลไว้ที่หน้าจอของคุณ ไม่ยากไม่
<laughs> Yes,
ยากไม่ยาก
very good, very good.
เฮ้ย รายการ Aribootroom ไม่พูด ได้เฮ้ย
No, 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 try.
เออ
โอเค
Come on, sit down.
ใช่ใช่ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าชาริลทำได้หรือเปล่านะครับ
รายการ Aribootroom
ลืมแล้ว
เราจะยกสวรรค์ของโลกฟุตบอล
ใจเย็น
เราจะยก
เราจะยก
สวรรค์
สวรรค์
ของโลกฟุตบอล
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 ไว้ที่หน้าจอของคุณ
ไว้
โอ้นี่ยาย
ไว้ไว้
ไว้ที่หน้าจอ
ไว้ที่หน้าจอ
ที่
ของคุณ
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 โอเคครับ
yes.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ